มาดิสักวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับกำลังตัดเหล็กนะครับ ตัดเหล็กที่จะทำอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตามาดูแลงานที่นี่เองเลยนะครับเอ้า โอ้ยคำแม่นผมหูจักว่ามีไฟอยู่นี่ผมเอาเหล้าเตอร์ผมมาแล้วนี่ โอ้ยทาสิย่างหอดเนาะ นะครับ มาครั้งก่อนนี้มันมีปลั๊กไฟนะครับแต่ตอนนี้ปลั๊กไฟมาแล้วนะครับโอ้ ถ้ารู้อย่างนี้นี่ไปเอาเราเตอร์มาแล้วนะครับ จะได้ไลฟ์สดนะครับไม่ต้องถ่ายวิดีโอให้เสียเวลานานนะครับ เด้อนี่นะครับไม้ที่จะทำแบบนะครับ ทำป้าย อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเกาโบนะครับ ครูบาอาจารย์ หลายต่อหลายหน้าที่งานนะครับกำลังทำ อาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับครูบาอาจารย์ เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับโน่นนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาอยู่โน่นนะครับ <laughs> อันนี้ช่างไม้ฝีมือเอกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ <laughs> อาจารย์มหาก๊อตนะครับนี่นะครับ ช่างไม้ฝีมือเอกนะครับมาแต่โน่นนะครับบ้านแหลมทองนะครับ แต่จำได้แต่บ้านแหลมทองอย่างเดียวนะครับ อำเภอบางสามหมอบ่ครับ อันนี้ก็ช่างนะครับนี่นะครับฝ่ายเทคนิคนะครับนี่ <laughs> ช่างฝ่ายเทคนิคเด้อนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าสร้างบุญสร้างกรรมมาอะไรนะครับได้มาดัดเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับ ใช้เหล็กใหญ่เลยนะครับที่จะสร้างอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเกาบ่อนะครับ ตอนแรกพระเดชพระคุณหลวงตาก็เรียกป้ายวัดนะครับแต่มันดู ชื่อมันไม่ค่อย เพราะนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์ โอ้ เดี๋ยวบึงมาดงัดเหล็กเนาะ มันบ่แม่น ผมเดี๋ยวเบิ่งแล้วผมก็สิบ่ไหวดอก นี่นะครับมีแต่ผู้มีพละกำลังนะครับครูบาอาจารย์เคยมีความรู้ความสามารถนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสญาติโยมนะครับพอบวชมาแล้วก็เลยเอาฝีมือช่างมาด้วยนะครับ เด้อนะครับ ลูกที่ใส่ ผ้าคลุมศีรษะนะครับเนี่ยเปรียญธรรมเจ็ดประโยคนู่นนะครับสอบได้ปีนี้นะครับ นี่นะครับดัดเหล็กกลับไปกลับมานี่นะครับได้เปรียญธรรมเจ็ดประโยคเลยนะครับเนี่ย <laughs> ท่านไม่ชอบเปิดหน้านะครับแต่มีรูปอยู่เด้อในเฟซนะครับลงไว้อยู่นะครับ หน้าชัดเจนนะครับ ไปอบรมบาลีที่วัดโมลีโลกยารามนะครับ พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนมาไปสอนให้ที่โน้นนะครับ บ้านหาดแพงนะครับอำเภอศรีสงครามนะครับ ก็เลยเสร็จจากภาระธุระแล้วก็เลยไปอบรมบาลีที่วัดโมลีโลกยารามนะปรากฏว่าสอบได้นะครับ เรียนธรรมเจ็ดประโยคนะครับ เด้อ พระอาจารย์แขกนี่ก็คน นครพนมเหมือนกันนะครับบ้านหาดแพงนะครับเมียนอยู่บ่ครับ บ้านหาดแพงนะครับพระอาจารย์นี่ import มาจากโน้นนะครับ <laughs> บ้านใกล้เคียงของเรานี้นะครับ กำลังงัดเหล็กอยู่นี้นะครับ อันนี้พระจากบ้านปฏิรูปนะครับเนี่ย ช่างใหญ่จากบ้านปฏิรูปนะครับ <laughs> เด้อนะครับ นึกว่าไม่มี ปลั๊กไฟนะครับพอดีมีปลั๊กไฟแต่ว่าลืมเราเตอร์นะครับถ้ามีเราเตอร์แล้วมันจะต่อ สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ <laughs> ถือมาด้วยนะครับเป็นวันโอกาสหน้านะครับ นี่นะครับครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ต้องขออนุโมทนานะครับโยมแม่วรรณานะครับมานิตยกุลนะครับ พร้อมด้วยโยมปินิดานะครับมานิตยกุลนะครับโอนปัจจัย ถวายเป็นค่าน้ำปานะมานะครับจำนวน สองพัน บาทเด้ออนุโมทนาสาธุนะครับเห็นครูบาอาจารย์ ทำงานนะครับโยมก็เกิดความศรัทธานะครับอยากถวายน้ำปานะเป็นเรี่ยวเป็นแรง เป็นพละกำลังนะครับ อันนี้ช่างฝีมือเอกเลยนะครับนี่นะครับ ดูฝีมือการมัดเหล็กนะครับเนี่ย โอ้ยห้ามบาดมือเด้อผมเคยบาดแล้วได้นี่ <laughs> คนไม่เป็นช่างนะไปจับอะไรก็เป็นเรื่องนะครับ คงจับได้แต่กล้องอย่างเดียวนี่เด้อนะครับ ครูบาอาจารย์มีฝีมือมาตั้งก่อนที่จะบวชนะครับพอบวชเข้ามาแล้วก็นำเอาฝีมือนะครับ ที่ตัวเองเคย ทำมาแต่สมัยนะครับเป็นฆราวาสญาติโยมนะครับมาแล้วก็มาสร้างนะครับ สิ่งปลูกสร้างถาวรวัตถุไว้ในบวรพระพุทธศาสนานะครับบางคนอาจจะมองไม่เห็นความสำคัญนะครับ แต่ว่าเราไปประเทศอินเดียนะครับสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับหากไม่มีสิ่งปลูกสร้างไว้นะครับ คนก็จะไม่รู้นะครับแม้แต่ต้นสีพระศรีมหาโพธิ์นะครับก็ยังเปลี่ยนไปแล้วหลายต้นนะครับ อาศัยว่ามีสิ่งปลูกสร้างนะครับธรรมิกสถูปนะครับพุทธคยาก็ดีนะครับ แท่นวชิระอาจก็ดีนะครับ ไว้นะครับพระเจ้าอโศกนะครับท่านมองการไกลว่าในวันข้างหน้านะครับพุทธศาสนานะครับอาจจะไม่ได้มั่นคงอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งปลูกสร้างที่พระองค์สร้างไว้นะครับ ทั้งส่วนที่เป็นธรรมะและส่วนที่เป็นรูปธรรมนะครับถาวรวัตถุต่างๆจะคงอยู่นะครับ ท่านก็เลยจัดการนะครับให้สังคายนาพระธรรมวินัยใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เลยฉลองโดยการสร้างเจดีย์นะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับพร้อมด้วยเสาอโศกนะครับ จึงเป็นเหตุให้พุทธศาสนิกชนนะครับเดินทางไปที่ประเทศอินเดียนะครับมีโอกาสได้ศึกษาประวัติต่างๆนะครับก็ด้วยอาศัยพระเจ้าอโศกนี้นะครับได้สร้างไว้นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็มอง เห็นแบบนี้นะครับอยากจะให้อนุชนรุ่นหลังนะครับผู้เกิดมาทีหลังได้เข้าใจนะครับถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับสมัย หลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับได้ออกเผยแผ่ ไปปฏิบัติธรรมนะครับกับหลวงปู่มั่นนะครับ จนได้รับธรรมะสมบูรณ์บริบูรณ์และกลับมานะครับนำพาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เสาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับมาเผยแผ่อยู่แถวนี้นะครับจนเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมในเขตอำเภอหัวตะพานนี้นะครับโดยเฉพาะแถววัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพุทธศาสนานะครับจน วันเวลาผ่านไปผ่านไปนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับได้มาศึกษาเล่าเรียนที่บ้านบ่อชะเนงนะครับ ก็เลยกลับไปประพฤติปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับจนได้ธรรมะเต็มจิตเต็มใจแล้วก็เลยพาลูกศิษย์ลูกหานะครับมายกวัดล้างวัดบ้านเก่าบ่อเป็นวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษานะครับจนครูบาอาจารย์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนจำพรรษาอยู่ด้วยกันร้อยกว่ารูปนะครับ ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันร้อยกว่าๆนะครับบางครั้งก็ถึงร้อยห้าสิบรูปนะครับร้อยหกสิบรูปนะครับ ทั้งแม่ขาวแม่ชี ก็เยอะนะครับบางครั้งก็สี่สิบชีวิตบางครั้งก็ห้าสิบชีวิตนะครับ ก็เลยอยากจะสร้างถาวรวัตถุนะครับป้ายถิ่นบุรพาจารย์ วัดบ้านเก่าบ่อเพื่อเชิดชูนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เคยมาสร้างบารมีอยู่นี้นะครับให้ได้ปรากฏนะครับ สาธุชนทั่วไปนะครับที่ผ่านมาผ่านไปนะครับ เวลาพระเดชพระคุณหลวงตามาตรวจงานนะครับก็จะได้พักอยู่ตรงนี้นะครับ คณะช่างก็กำลังทำกุฏิชั่วคราวนะครับ เพื่อกันแดดกันฝนนะครับคงจะใช้เวลานานนะครับ เด้อนี่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ดูแลงานนะครับวันนี้ คุณแม่วรรณานะครับคุณโยมนกนะครับโอนปัจจัยมาเป็นค่าน้ำปานะนะครับถวาย ครูบาอาจารย์นะครับก็คงจะเห็น ภาพนะครับครูบาอาจารย์ทำงานแบบนี้นะครับโอนปัจจัยมาจำนวน สองพัน บาทเด้อขออนุโมทนาสาธุนะครับ เอา <laughs> พระเดชพระคุณหลวงตาดูแลงานเองเลยนะครับ คือเห็ดหลังต่ำแท้ ดูเพิ่นเอาซ้ำนี่บ่ เห็นเพิ่นไปวัดอยู่ นี่นะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสกับหลวงพ่อรองเจ้าอาวาสนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา กับหลวงปู่พระมหาประกอบสมปโยโคนะครับ ลูกศิษย์ของหลวงตานะครับดูแลกันมาตั้งแต่โน้นนะครับสมัยเป็นพ่อขาวเป็นนาคนะครับ จนอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงตามานะครับอายุ สามสิบกว่าพรรษาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าลูกศิษย์ลูกหากับ อาจารย์นะครับ อายุพอๆกันนะครับแก่เท่าชรานะครับเด้อนะครับศิษย์ผู้ใหญ่หลายรูปนะครับพระครูวิจิตรสุตตาธิคุณ พระอาจารย์ พระครูวิทย์อรัญญธรรมนะครับ โอ้หลายต่อหลายรูปด้วยกันเด้อที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับพระอาจารย์มาธนศักดิ์มหาปุญโญนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาชั้นต้นๆของพระเดชพระคุณหลวงตานะเคยประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับบางรูปก็เป็นคน หมู่บ้านใกล้ๆนี้นะครับได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงตาออกมาเผยแผ่อยู่แถวนี้นะครับ นี่นะครับครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหานะครับกำลังช่วยกันนะทำงานนะครับ นี่นะครับพระอาจารย์ณรงค์ชัยติตะธัมโมนะครับที่ถ่ายรูปให้ภาพสวยๆนะครับ ขออนุญาตท่านเอาไปลงเฟซประจำประจำนะครับ นี่นะครับตัวจริงใครอยากดูนะครับภาพที่ท่านถ่ายมาสวยๆนะครับ เด้อนะครับ โอ้ นี่นะครับป้ายถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับความยาวยี่สิบเมตรนะครับ แต่ความสูงนั้นไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นฐานก่อนเด้อนะครับเทฐานแล้วก็จะผูกเหล็กนะครับ แล้วก็เทปูนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงกลางจะเป็นพระพุทธรูปนาคปรกองค์ใหญ่นะครับพระเดชพระคุณ พระครูสุตตะสุทธิธรรมนะครับ วัดป่าประชาสามัคคีนะครับที่อำเภอโพนสวรรค์นะครับถวายพระเดชพระคุณหลวงตามานะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นพระมหาเถระนะครับผู้มีอุปการะคุณ เคยมาสร้างบุญบารมีที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสาหลวงปู่ขาวนะครับหลวงปู่ฟั่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ อ่า <laughs> จำไม่ค่อยได้หมดนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับพระราชปริยัตยากรนะครับซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานพระเดชพระคุณหลวงตามานะครับจนได้มาสอนลูกศิษย์ลูกหาอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ เด้อนี่นะครับ เอาขออนุญาตถ่าย หยุดถ่ายภาพวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อว่าจะมาไลฟ์สดนะครับแต่ว่าสัญญาณ อินเทอร์เน็ตมันไม่ดีนะครับก็เลยได้หยุดไว้ก่อนนะครับเอาขอหยุดถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อน ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าฟ้าฝนชลทานนะครับดูท่าจะตกมาแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อจะไม่ชอบนะครับอากาศครึ้มๆนะครับ ส่วนมากจะชอบแดดเป็นส่วนมากนะครับ <laughs> เด้อนะครับ มี มีเวลาพอที่จะได้หายใจ ไม่รู้ถึงสิบนาทีหรือเปล่านะครับครึ้มมานะครับ หลังจากร้อนมาตั้งนานนะครับ อาจารย์ปฏิรูปคอนกรีตนี่สงสัยจะ หนาวนะครับดูใส่อีม่วงนะครับ <laughs>
ใส่อีโมงเลยเย็นนี่ครับ
มันน้ำ น้ำเหือนี่บ่ น้ำเหือมันขังบ่เป็นน้ำเหือดอกน้ำธรรมดาดอกใส่ผมว่า <laughs> <laughs> ถอดหมวกออกมาจะแทบจำไม่ได้เลยนะครับปฏิรูปคอนกรีตนะครับ <laughs> เด้อนะครับครูบาอาจารย์ช่วยงานกันนะครับ แต่ว่าอากาศมันร้อนนะครับวันนี้นะครับเพิ่งจะ หยุดนะครับพระอาทิตย์เพิ่งจะหยุดทอแสงนะครับส่องแสงเมื่อตะกี้นี้นะครับ <laughs> รถของพ่อคำไมนะครับมาปรับดินให้นะครับตอนนี้ไปเข้าร่มอยู่เด้อนะครับ พักแสงแดดนะครับ ปรับบริเวณสถานที่ตรงหน้านี้นะครับ อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ที่ใส่หมวกเหมือนกับประเทศเวียดนามนะครับหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ ใส่แว่นดำนี่ไม่รู้ใครนะครับ <laughs> หลวงพี่แบงค์นะครับ <laughs> ขยันจริงๆนะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะครับพระอาจารย์ยักษ์นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ อาจารย์ท่านจะชอบแดดนะครับแต่ขึ้นมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> แต่แดดออกนี่คือโอ้ขยันนะครับแต่ว่าถ้าครึ้มนี่จะเป็นอาการแบบนี้นะครับ
ตั้งแต่ตั้งพี่ว่าขึ้นมาไว้นะครับว่าเหย่าแดด
โชคดีเนาะคันมีสั้นสามเหมือนปะโทเนาะ นะครับ ไม่สูงเท่าไหร่เด้อนะครับเป็น อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แบบแปลนอยู่ด้านในโน้นนะครับตรงกลางจะเป็นพระพุทธรูปนาคปรกนะครับ มี รูปหลวงปู่มั่นนะครับรูปเหมือนของหลวงปู่มั่นอยู่ด้านหน้าพระพุทธรูปนาคปรกนะครับ หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถิ่นฐานบ้านนี้นะครับขึ้นป้ายโดยอนุสรณ์สถานนะครับสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แห่งที่หนึ่งนะครับ ดีเด่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับอันนี้อ่านตาม <laughs> สายตาที่มองเห็นนะครับ เด้อด้านนู้นกำลังทำอนุสรณ์สถานเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจากโครงเหล็กนะครับประตูโครงเหล็กธรรมดาเป็นเสาเฉลียงนะครับ วันนี้คงจะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับพระอาจารย์ศรีพร นะครับพระอาจารย์ณรงค์ชัยพระอาจารย์โชคนะครับ พระอาจารย์มหาอภิสิทธิ์อธิมุตโตนะครับ <laughs> ไม่รู้จะมีคนจำได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ทั้งหมวกทั้งแว่นนะครับ <laughs> เด้อนะครับ ถ้าไปเจอที่อื่นไม่รู้จะว่าจะเป็นช่างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้เห็นหน้าเห็นตานะครับ แต่พระอาจารย์ศรีพรนี่จำได้นะครับจำง่ายนะครับ
หาขั้นแดง
เด้อ คืมแล้วนะครับหลังจากเรียกร้องมานานนะครับ ตัวเทพเทวดานะครับเมตตาครูบาอาจารย์ที่ทำงานนะครับก็เลยส่งก้อนเมฆมาบังแสงพระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ไว้นะครับ ทำให้ทำงานสะดวกขึ้นมานิดนึงนะครับ ตอนมาใหม่ๆนี่ไลฟ์สดโทรศัพท์มันร้อนนะครับถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนี่โทรศัพท์มันร้อนมันจะดับไปโดย อัตโนมัติเลยนะครับ ถ่ายไปไม่ถึงห้านาทีนะครับโทรศัพท์มันจะปิดตัว ไปโดยอัตโนมัตินะครับมันร้อนก็เลยเอากระดาษทิชชู่นะครับไปจุ่มน้ำเย็นนะครับ จุ่มน้ำเย็นแล้วก็มาลองด้านหลังโทรศัพท์นะครับแต่ก็ไม่ได้นานนะครับ แป๊บเดียวก็ ร้อนอีกเหมือนเดิมนะครับ เด้อนะครับ โทรศัพท์มันดูอากาศนะครับอากาศร้อนมันก็เลยร้อนตามนะครับ คงต้องใช้เวลานานอีกนะครับ เด้อนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้ามีฝนฟ้าชลทานนะครับตกลงมา ให้ความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำสักนิดนะครับ ตกสักสองชั่วโมงนะครับหนักๆก็คงจะดีนะครับเด้อ เอาขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอไลฟ์สดได้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ครับหนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์วัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับกำลัง ตอนนี้เป็นพักแล้วนะครับ นะครับกำลังทำอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อนะครับทำตั้งนานแล้วนะครับ ทั้งปรับที่ทั้งเทฐานต่างๆนะครับจน ครูบาอาจารย์เริ่มจะพักแล้วนะครับคงจะมีงาน ต่อไปอีกนะครับแต่ว่า สุขภาพไม่ดีนะครับเมื่อวานไปโรงพยาบาลมา อาการเปลี่ยนเลยนะครับไม่รู้ <laughs> ติดโควิด สิบเก้า หรือเปล่าเขาไม่รู้นะครับ เด้อนะครับนี่นะครับครูบาอาจารย์กำลังช่วยกัน ทำงานนะครับมีหลายส่วนนะครับส่วนที่เป็น บริเวณด้านล่างนี้นะครับและก็ด้านประตูทางเข้านะครับ นี่นะครับ กำลังขึ้นเป็นแท่นนะครับอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์ วัดบ้านเกาโบนะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับต้องการจะเชิดชู คุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่เคยมาสร้างบารมีนะครับที่วัดบ้านเกาโบแห่งนี้นะครับมาเผยแผ่ธรรมะนะครับหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่หลายรูปนะครับที่เคยมานะครับวัดบ้านเกาโบแห่งนี้นะครับ เพื่อจะเป็นอนุสรณ์สถานนะครับ เวลาผู้ใดใครก็ตามผ่านไปผ่านมาจะได้รู้คุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เคยมาอยู่นะครับ อันนี้เป็นแบบแปลนนะครับเป็นป้ายแบบแปลนแต่ว่ายัง นะครับ ถึงเวลาจริงอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับมีรูปเหมือน โอ้โหองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่บนสุดนะครับรองลงมาก็เป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่ขาวนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตนะครับหลวงปู่เสากันตสีโลนะครับหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ หลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะครับ อ่า ด้านนี้จะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับพระราชปริยัตยากร พระเดชพระคุณหลวงตานะครับอีกสมหนึ่งเป็นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดสัมพันธวงศ์นะครับผู้มีอุปการะคุณ สร้างถาวรเจติยมหาวิหารนะครับ ต่อถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่เคยมาสร้างบารมีอยู่แถวนี้นะครับว่าไอ นะครับกล้องมันไม่เป็นไปตามที่สั่งนะครับ <laughs> เด้อนะครับเป็นบรรยากาศช่วงค่ำๆนะครับที่จริงก็ทำงานมาตั้งแต่เก้าโมงเช้า เก้าโมงกว่าๆแล้วนะครับแต่ว่าผู้ถ่าย วิดีโอเพิ่งจะมานะครับตอนนี้นำเหล็กมานะครับเพื่อจะที นะครับกำลังจะดูว่าครูบาอาจารย์จะทำตรงไหนนะครับ สงสัยจะเป็นตามร่องนี้นะครับร่องรอบๆนี้นะครับ ที่เป็นร่องอยู่นะครับ อ่า นะครับเสานี่นะครับที่เป็นรูอยู่นี้นะครับที่เป็นท่อวางไว้จะเป็นเสาลูกนิมิตนะครับเป็นเสาหินขึ้นแล้วมีลูกนิมิตอยู่ด้านบนนะครับ เหมือนในรูปนั่นนะครับเหมือนในแปลนนะครับ เลยมาหน่อยก็จะเป็นช้างนะครับ ช้างเผือกสองเชือกนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นป้าย นะครับอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อนี่ครูบาอาจารย์กำลังช่วยกันนะครับวันละละมือนะครับ เตรียมงานต่างๆ ก็ใช้เวลานานนะครับ สามสี่ห้าเดือนไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ ครูบาอาจารย์ ตาห้องกรรมฐานก็ออกมาช่วยกันนะครับ ผู้ใดมีเดียวมีแรงนะครับแต่ว่าแดดมันร้อนเหลือเกินนะครับ บางรูปนี่เหมือนอาบน้ำมาเลยนะครับ เหงื่อไหลไคลย้อยนะครับ ขนาดผู้ถ่ายรูปนี้ค่อยมาค่ำๆนะครับยังร้อนอยู่นะครับ เด้อนะ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรเด้อครูบาอาจารย์ มาทำงานด้วยหัวจิตหัวใจนะครับเอา พละกำลังเรี่ยวแรงถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชานะครับ พระอาจารย์สถิตปัญญาสิรินะครับนี่ ผู้ช่วยเจ้าวาดฝ่าย สาธารณูปการงานก่อสร้างนะครับ เลยไปนั่นเป็นรองเจ้าวาดนะครับหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ อันนี้ <laughs> ทำงานเป็นหัวหน้าเลยนะครับหัวหน้าของคณะช่างนะครับ กำลังจะวางแผนอยู่นะครับนี่ ด้านบนนี้นะครับ โอ้ นี่นะครับนี่ด้านบนกำลังสร้างเสาเฉลียงนะครับ ที่เห็นใส่แว่นนะพระอาจารย์ มาจากประเทศลาวนู้นนะครับแขวงคำม่วนนะครับมาแต่ไกลเหลือเกินนะครับ import มาแต่ไกลเลยนะครับช่างฝีมือนะครับไม่ใช่ใกล้ๆเด้อนะครับ <laughs> พระอาจารย์ศรีพรนะครับ เลยไปหน่อยพระอาจารย์ณรงค์ชัยนะครับ พระอาจารย์มหาโอนะครับ เออหลายต่อหลายรูปด้วยกันนะครับกำลัง รังสรรค์นะครับจาก เหล็กธรรมดาปูนธรรมดาป้ายธรรมดานะครับให้เป็นเสาเฉลียงนะครับ เสาปูนแต่ว่าให้กลายเป็นหินนะครับ เดี๋ยวคงอีกประมาณสักสองหรือสามอาทิตย์นะครับจะออกมา งดงามนะครับตกแต่งและก็ทาสีนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่ง ยังทำอยู่นะครับที่แว่นตาดำๆฝั่งโน้นนะครับพระอาจารย์ณรงค์ชัย ทิตธรรมโมนะครับพระอาจารย์โชคนะครับนี่ เมื่อกี้ก็ถ่ายพระอาจารย์นพนันท์นะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพครูบา